สวัสดีค่ะ เกษตรโลกใหม่นะคะวันนี้มาเจอสวนใครคะสวนนานาถ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> นานาถคือคนที่อยู่กับโครงการมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะอำเภอสีชมพูค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันแรกที่ประธานมาเห็นนานาถนะคะโอ้ยใจหายหมดเลยแปลงนี้ เพราะมันเป็นหิน นะคะ ชาวบ้านเดินไปเดินมาบอกนานาถเอาไหมผมจะไถให้ฟรีไถอะไรไถทิ้ง <laughs> วันนี้นะคะก็โชคดีด้วยนะคะ มากับพ่อหมอด้วยนะคะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอยางตลาดนะคะพ่อนะคะ ก็มาศึกษาดูงานนะคะ เยี่ยมชมแปลงทั้งโหดทั้งอะไรวันนี้เก็บด้วยนะนานาเนาะเก็บผลผลิตด้วย
ครับผม ครับผม
นานาถขาแล้วทำยังไงมันผ่านวิกฤตหินได้เนี่ยมะเขือพวงรอดไหมคะ
รอด
ชัดเจน
1,000,000%ครับ
อินซี่บอกคะนานาถ
ครับอินทรีย์ล้วนๆบ่ใส่เค้มีเลยครับ
โอ นะคะ
บ่ใส่เคมีครับ
ปีแรกวันแรกปลูกใครบ้านว่าจากไหนนานาถ
ห่วยมันสิได้เก็บบ่เพิ่นว่า
<laughs> แล้ววันนี้เป็นไงคะ ชัดเจน
สบายนอนเสือนอนกินเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็นะคะ ก็คือปีแรกเนี่ยนานาถปลูกเนี่ยชาวบ้านแต่ก่อนโซนนี้ปลูกอ้อยเนาะนานาถเนาะ
ครับผม
อ้อยแล้วก็เคมีเยอะนะ
ครับ
เคมีเยอะแล้วก็ มาปลูกมะเขือพวง สิ่งแรกที่ชาวบ้านงงเฮ้ยมาปลูกทำไม
ครับ
สองเฮ้ยเป็นอินทรีย์
ครับ
เป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนานาถ
ครับผม
สุดท้ายสวนนี้ชื่นชมเลยนะคะปลูกด้วยหัวใจ ปลูกด้วยหัวใจฝ่าวิกฤตหินเลยนะคะเนี่ยหินจริง ๆเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถบอกได้เลยว่ามะเขือพวงเนี่ยเป็นพืชทนแล้งทนฝนทนโรคแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพดินด้วยนะคะ
ครับผม
นานาถขาเงิน 5,000 เราต่อยอดได้ไหมจากเงิน 5,000 วิกฤตโควิด ต่อยอด
ปลูกเรามาต่อปลูก
ผมก็ได้มาเสริมน้ำ
<laughs> จาก 5,000 มาต่อยอดเลย
ครับ ครับ
โอ้แล้วตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรอ 5,000
โอ้ยผมบ่ทาแล้วครับบ่ทา
<laughs>
ได้มา5,000กับมดข้าวเดียว
ปลูกเพิ่มกี่ไร่นะคะ
ปลูกเพิ่มนี่หาไรครับทั้งหมดหาไรปีนาว่าสิขยายโน่นนั่นนะครับโน่นปลาอ้อยฟังทั้งนั้นอีก
จะไม่มีอ้อยแล้ว
บ่มีแล้วครับ ผมสิบ่เอาอ้อยไว้แล้ว
ค่ะ นี่คือทางอำเภอสีชมพูตอนนี้50กว่าไร่แล้วเนาะนานาเนาะที่ร่วมกันปลูกพี่น้องเรา
ครับผมครับ ครับ
happy ทุกคนนะคะ
ครับ
อินทรีย์ทุกคนเลย
ครับ
นะคะ วันนี้มาเจอมาพาพ่อหมอมาด้วยนะคะ อยากให้พ่อหมอเป็นกระบอกเสียงนะคะ ในฐานะที่ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์อยากให้พ่อหมอให้แนวคิดพี่น้องไปข้างหน้าค่ะว่า การเริ่มต้นเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันดีกับพี่น้องยังไง แล้วก็ฝากถึงพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะพ่อหมอ
ครับคือ เกษตรอินทรีย์มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือ ไม่มีสารเคมีมาปนเปื้อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากเนี่ยประชากรเนี่ยที่ปลูกอ้อยที่ผ่านมาเนี่ย ตามที่หมออยู่
ค่ะ
จะเอาเกษตรกรมาเจาะเลือดหาสารตกค้างในเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
เอามาเจาะ100 คนเนี่ยจะเจอประมาณ 99 คนนะครับ
เอ้ย
ที่เป็นค่าที่มันสมมุติว่า1 ถึง 10นะครับ
ค่ะ
ทุกคนจะมาประมาณ9ถึง 10 ทุกคนนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นที่นำร่องที่ดีนะครับ เพราะว่าทำให้เกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
ปลอดจากสารพิษเนาะจะอายุยืน
อืม ค่ะ
ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะอายุยืนนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ มาเห็นวันนี้ก็ชื่นชมนะครับคุณนึกว่าจะปลูกไม่ได้จริงๆเห็นคุณพ่อวันนี้ก็เหลือเชื่อนะครับว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเกิดกับหินได้ยังไง
<laughs> ค่ะ อืม
พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะไปขยายทางกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
จะพยายามตั้งศูนย์ให้ได้
<laughs> ขอบคุณพี่หมอค่ะ
นะครับพอดีผมมีที่อยู่ประมาณ20 ไร่นะอาจจะปลูกหมดทั้ง20
อืม
ไร่ก็ได้นะครับครับขอบคุณนะครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยขอบคุณพี่หมอด้วยนะคะพี่หมอคือกระบอกเสียงทางจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ใกล้เคียงนะคะอำเภอขนวนเพราะว่าพี่หมอเองอยู่ในส่วนของการดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะคะวันนี้ต้นแบบของพี่หมอที่มาศึกษาดูงานจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าอยากเอาเรื่องราวดีๆโครงการดีๆนี้นะคะไปถ่ายทอดที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยเฉพาะอำเภอยางตลาดนะคะแล้วก็ทุกพื้นที่ที่พี่หมอมีพันธมิตรนะคะก็พร้อมที่จะเข้าไปส่งเสริมให้พี่น้องเจอทางเลือกนะคะเกษตรโลกใหม่วันนี้โครงการมะเขือพวงนะคะเดินมาไกลมากนะคะพาพี่น้องเติบโตไปผ่านวิกฤตโควิดผ่านวิกฤตของ
ครับ
ความเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพงมาได้เนาะนานาเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็ที่สำคัญพาพี่น้องออกจากเคมีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกระบอกเสียงอำเภอสีชมพูนานาดนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยนะคะน้าทินนะทุกคนเลยนะคะช่วยกันฝ่าวิกฤตความไม่เชื่อของชาวบ้านมาได้เนาะนานาดเนาะ
ครับผมครับ
มีคนบอกว่าไงคะ เดี๋ยวรอผมหน่อยนะผมจะไถอ้อยแล้ว
ขยายเอาของเจ้าของไว้ก่อน ไอ้พวกที่เขามาใหม่กับทาอยู่นั่นล่ะ
<laughs> ประมาณว่าหวงโควต้า
แม่นบ่ครับ ครับ
<laughs> นั่นก็คือสิ่งจริงเนาะนาเนาะที่นี่ค่ะเราเวลาเราขยายโควต้าเราจะให้สมาชิกเก่าก่อนขยายแปลงนะคะถ้าเหลือเนาะนานาเราถึงให้คนใหม่ถูกไหมคะนี่คือนโยบายอยู่แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งนานาขอบคุณทั้งพี่หมอด้วยนะคะที่ให้แนวคิดดีๆเรื่องของเกษตรอินทรีย์เกษตรโลกใหม่พร้อมเดินก้าวไกลไปกับพี่น้องแบบยั่งยืนนะคะแปรผลผลิตเป็นชามะเขือพวงขอบคุณพี่หมอและนานามากๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ